เอา เดี๋ยวมาดูเจ้า รถไถฟอร์ดคันนี้หน่อยครับ เดี๋ยวทดลองขับดูนะครับ รู้สึกว่าน้ำมันยังไม่ลงตัวนะครับ โอ้ น้ำมัน
เอาไหม เอาไหม
เมื่อกี้เปลี่ยนกรองใหม่ครับกรองรั่วเลยมีลมเข้าหน่อยครับผม โอ้โหกำลังแรงเลยพี่น้อง เดี๋ยวไล่น้ำมันก่อนครับ น้ำมันยังไม่คล่องครับ
เอามาอีก
เดี๋ยวเครื่องติดแล้วครับผม ทดสอบความแรงอยู่ รู้สึกว่าน้ำมันยังไม่ลงตัวนะครับ วิ่งไปแล้วครับ ทดสอบเกียร์ ทดลองระบบกันดูทั้งหมดเลยครับ เครื่องยนต์ ระบบผาน เกียร์สอง เกียร์ถอย เพราะว่าน้ำมันยังไม่ลงตัวแน่นอนเลย หุย เดี๋ยวแบต ไล่ลมยังไม่เต็มที่ครับ เหมือนยางหน้าจะแบนหน่อย อ๋อ
ไม่ให้ใครจับด้วย นี่ก็ยังขึ้นหน่อยเลย12 บาทอะไรหรอก
อันนี้ 12 ของเข้าระเบิด
เปลี่ยนตัวนี้
อันนี้ของที่ตัวมา
แต่ตัวนี้ มัน ต้องให้สภาพใหม่นะ มันรวมสลักมันรวมหน่อย
ครับทาง ปุ๊บ
พูดไม่เป็นไรสลักตัวนี้นะสลักตัวบนนี่นะ
ริม
ริมมันอ่ะมันนี่มันซึกนะ มันรวมหน่อย ไม่มีอะไรหรอกปูดตีหมดแล้ว
อ๋อตีใหม่มาแล้วบอก
ปูดทำใหม่หมดแล้ว
อ๋อ
ไม่มีรวม
รุดคาน
อ่ะคานเชื่อมมาแล้วคาน
คานครับ คานคอน ของผม จะบุญไปเห็นมันจะกระแทกท้องอ่าง มันหลุดมันจะกระแทกท้องอ่างครับ
อันไหนตัวไหน
เนี่ยตัวนี้ พอเองใช้ไปอินในเล่งเนาะ
แต่ว่าตัวนี้รุดนี่
พอเอง มันจะพาหลุดครับพอเองดันมามันจะหลุดถอย
อ่า
หลุดถอยมันจะไปแทงท้องอ่างครับ
แต่ลักมันหลุดเนาะ
มันเป็น แต่เองไม่ได้เล่งขาตอนนี้ใช้เองไม่ได้เล่งเขาต้องเล่งเขา ถ้าท้องอ่างแตก
นี่เลยเนาะ
ครับ ผมก็เปลี่ยนไป ปีที่แล้ว
แต่มัน ดันไปทางหนึ่งเลย โอ้ยทางนู้นมันหมุนไปเลย
ฮะ ลองแล้วก็ ค่อยว่ากันครับผม ว่าจะ สรุปจบไหมคันนี้ครับ จะ คงที่หรือว่าจะต่อรองครับผม ค่อยว่ากันนะครับผม
มันเข้ามาตีหลายแล้ว
เอาเช็คเรียบร้อยแล้วก็ สรุปแล้วก็ไว้ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยว หา 6,600 ใช่ไหมพี่
นั่นเด็
แต่ว่าตัวนี้มันเป็น
5610
5610
PTO แม่นั่นดา คือผมต้องใช้ PTO นะผมจะใส่ปลาใบขี้ไก่
อ๋อคือ
ครับ
ต้อง
ลักๆเลยครับ
เอาไปใช้ PTO ด้วยแต่ตัวนี้
ครับ
PTO มันใช้ไม่ได้ไหม
นั่นเด็ ก็เราก็ใช้ทำไม
แต่ถ้าใครที่ ไม่เน้นใช้ PTO ก็มาดูครับ มาดู แล้วสรุปแล้วเช็คเป็นยังไงบ้างพี่
ดีครับ
การันตีให้หน่อย
ครับ ดีแรงดีครับ
ผ่านอยู่เนาะ ถ้าเป็นรุ่นนี้เนาะ
ครับสามรุ่นครับสามรุ่น
อ๋อเครื่องอะไรก็โอเค
ครับเครื่องดีเครื่องแรงดีครับ
เครื่องแรงดี
แรงดีไม่ระบายดูสี
เอา
ก็หางก็ฟอดหางฟอดธรรมดา
หางธรรมดา
ธรรมดาของฟอดครับ
เดี๋ยวใครที่ชมอยู่ก็อาจจะชอบรุ่นนี้สเปคนี้ก็ มาดูนะครับ มาดู เดี๋ยวให้พี่แก ดูเช็คดูว่าตรงไหนมันโอเคแล้วก็โอเคเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้6610แต่ว่าตัวเลขที่ใส่เนาะ
ครับตัวเล็ก
<laughs> ตัวเลขกับเล่มเนี่ยเรา
ปิดเอาครับปิดเอา
ก็ติดเอาอ่ะเนาะ โดยมากก็
ถ้าเป็นหกของมันจะมี
ติดสติกเกอร์แค่
เป็น
ตัวรถว่า6610นะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเอาตามเล่มก็5610นะครับตัวนี้ พี่เดินทางมาก็ได้เช็ครถนะครับก็สรุปแล้วก็โอเคอยู่ครับ
มันจะมีหลอนมาที่
สเปคนี้ก็ใช้ได้ครับผม
ก็ตามจุ่ม
แต่ว่าสเปคที่ต้องการก็คือ 6610 นะครับ
แต่ว่ามันใช้ตัวเดียวกันนั่นแหละมันใช้ด้วยกัน ตรงมันเป็นตอนมันเป็น
แล้วก็จะใช้ PTO ด้วยนะครับ ก็เลยไว้ก่อนนะครับผม ก็มาก็เหมือนได้ซ่อมไปเลยเนาะ
ครับมาเรียนพอไปถึงมาถึงครับ
<laughs> มาก็เลยได้มาเช็คดูแล้วก็มาดูนะครับ
จะได้รู้ครับ
มา ลองใช้ดู
โอ้ถ่ายวิดีโอใช่เลยเราขี้เกียจไปแกะวิดีโอครับไปแกะอีกก็หมดอีกก็ได้ครับ
มาซ่อมตัวนี้ครับมันรั่วก็เลยซ่อมเรียบร้อยแล้วไม่รั่วแล้ว พร้อมใช้เลยทีนี้
ครับ
เจ้าของรถไม่ต้องเช็คแล้วไอ้กรองเนี่ยเมื่อกี้ แล้วระบบเกียร์พี่โอเคไหมระบบเกียร์
เกียร์ก็ดีครับ
มันกี่เกียร์
สี่เกียร์
สี่เกียร์เดินหน้าถอยหลัง
ครับ มีรู มี
แต่ว่าเกียร์ PTO ใช้ไม่ได้เนาะ
ครับ
ถ้าเอาไปก็ต้องไปรื้อแล้วก็เช็ค แต่ว่าบางคนที่เขาไม่จำเป็นใช้เขาก็เอาไปอยู่
ยังไงมันก็ต้องมีนะครับยังไงมันก็ต้องมีหูหลุดครับตัวนี้ที่ตัวมาดีตัวหูหลัก
ในสวน เนาะ นี่ครับ
ผมยังว่าทำไมPTO ทำงานไม่ได้
นี่
เลยถอด
T3
คันนี้แหละคันใช้อยู่
Ford
เรียกว่าไปกินเข้ากับถอดออก เขาถอดออก
ครับ จริงก็ไม่น่าถอดเนาะน่าจะให้ใช้ได้
ครับ มันจะต้องมาก็หลุดเลยครับ มันจะต้องมาแล้วแต่เขาจะใช้อะไร
ครับ เผื่อก็ไปใช้อุปกรณ์ต่อพ่วงอะไรอีก
กับหลายอย่างใส่ปั๊มน้ำอยู่ข้างในด้วย
แต่ถ้าเขาจะซ่อมได้ไหมพี่
ครับได้อยู่แต่เขาชิขานแกะกับเมื่อตังเลยครับ
อ๋อมันต้องแกะตัวไหนอ่ะ
ทางในนู่นทางในมันจะเป็นราวเส้นไป
โอ้ ต้องถอดอย่างนู้นไหมหรือว่าถอดแค่ชุด
ถอดหมดเลยครับเนี่ยถอดชุดนี้ออกเอาออก ถอดฝาตัวนี้ก็ตัวนี้
โอเคโอเค ก็เดินทางกลับบ้านเลยบ่
ครับ พอไปถึงมาถึงอะไรแต่
ครับ
ผมตามอยู่ดูเลยดิ
นี่ครับ
เสียดายคันนั่นเนาะขนาด ของสมองก็ดีพอไม่ใช่อยู่ดีครับ
คันนั้น660ดิ
6,600 6,600เลย
ครับ
ครับไม่ใช่610
6,600โดยมาก610แต่สติกเกอร์แหละ <laughs> บางทีถ้าเรามองสายตาเปล่าเนี่ยเราก็เห็นแค่
ครับก็ทำเอานะครับมันก็อยู่ใน มันก็นั่นแหละ ตอนนี้มันก็ได้เดิมๆออกมาจากนั่นดีครับออกมาจากนั่นดี
ครับ
มาก่อนนั่นใหม่
ก็ใช้งานได้ครับผม
เสียดายเนาะ ถ้าลองเอานี่ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวนี้อ่ะ
ต้องถาม
ก็นี่คุยกับ เจคนสวยเลย
<laughs>
เดี๋ยวให้เจเปิดราคาเลยถ้าจะเอาถ้าราคาพอไปกันได้ก็
เอา ว่าบอลจบเลยไม่ต้องต่อเลยครับ เอาบอลจบเลยไม่ต้องต่อหาอะไรบอลจบบอลได้เลย
นั่นแหละ
ผมไม่เคยใส่ตัวนี้ 5610 นี่ ผมไม่เคยใส่ แต่ตัวนี้มันนั่นมา ไปก็ต้องไปถอดเปลี่ยนตัวนี้อีก ตัวนู้นนั่นใหม่สามนั่นนะครับ
ครับ
ตัวนี้ต้องไปแกะดู ถ้าแกะหมดครับ เข้าถึงช่างหมด
ครับ
ตัวนู้นต้องใส่ ตัวคานตัวนู้นก่อนครับ พอใส่ไปใส่ไปมันหลุด
ครับ
ไปเปลี่ยนบูชตัวนั้นใหม่ พอใจทั้งสองฝ่าย
นั่นแหละ พอใจสองฝ่าย จะกล้าเท่าไหร่เนี่ย ผมก็ทำอย่างนี้ ไม่ได้พูดคำเดียวจะเอาเลย มัน
ก็ต้องต่อรองกัน
ของคุยกันได้
ครับ
ของมันคุยกันได้
ตัวนี้เลยเกม เมื่อหลายพันนะแกะตัวนี้นะ
ถ้าซ่อมเนาะ
ผมเคยใส่สีแล้วผมถอดทีหนึ่ง ผมถอดใส่ไอ้สีนี่แหละ ผมใส่ คือผมใส่ ตอนนั้นผมใส่รถเกี่ยว ตอนนั้นมันเป็นรุ่นเก่านะ ครับ เดี๋ยวเองใส่รถไถนะครับ สายพาน 4 เซนครับผม
แล้วก็สรุปแล้วก็ไว้ก่อน อ้าว ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาดูได้นะครับ
ดีอยู่ครับ
ดีดีดี อ้าว ยังไงก็ฝากรถกับน้อง <laughs> แปมด้วยครับ ไหน สนใจก็ อ้าว นี่ครับผม นี่ครับ โอเค โอเค ตามนี้เลยครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ครับ สำหรับการตรวจสอบเช็ครถเกี่ยวข้าวนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ยังไงสนใจยังไงก็โทรมาครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม ขอบคุณมากครับ